ครับก็กรมการพัฒนาชุมชนเรานะครับได้น้อมนำเอาแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการ รณรงค์ส่งเสริม การปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหาร อันดับแรกก็คือว่าเราต้องทำให้ คนในหมู่บ้านเนี่ยมีความเข้มแข็งก่อน ให้หนึ่งตำบลเนี่ยให้มีหนึ่งหมู่บ้าน ที่เป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็งอันประกอบไปด้วยอะไร มีผู้นำการเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยในหมู่บ้านนั้นเนี่ยสักสิบห้าคน มารวมตัวกันนะครับในการที่จะ สร้างนะครับความตื่นตัวแบบที่เห็นผลชัดเจนก็คือทำให้คนทั้งหมู่บ้านเนี่ย เป็นหมู่บ้านความมั่นคงด้านอาหาร ด้วยการพึ่งพาตนเอง
ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
รักเสมือนญาติ
รักแผ่นพื้นดิน
รักในหากิน
พระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง เอาเรี่ยวแรงงานลงหว่านดินหากินเป็นสุข
หากินเป็นสุข
เราบุกเราทำไม่รำไรสร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
เกิดความสมบูรณ์พูนสุข
พวกเราจิตอาสาพระราชทาน จากองค์ภูบาลปิ่นเมืองเบื้องบน สร้างสรรค์เพื่อส่วนรวมรวมน้ำใจเพื่อชุมชน พร้อมเพรียงพร้อมอุทิศตนทำความดีด้วยหัวใจ กำลังพลประชารัฐพัฒนา ร่วมจิตอาสาช่วยบรรเทาทุกข์ภัย สร้างเสริมประโยชน์เกื้อกูลให้ถาวรเจริญก้าวไกล ร่วมแรงร่วมมือร่วมใจยึดมั่นในความดี ภูมิใจจิตอาสาพระราชทาน ขอปฏิญาณใต้ร่มฟ้าพระบารมี ทำดีไม่หวั่นไหวไม่ท้อใจไม่รอรี ด้วยความรักความภักดีสามัคคีทั่วไทย